เนี่ยตัวเองมาดูเห็นไหม ถือว่าชอบเลยนะสำหรับไม้ม็อบ Lazy Mop อันนี้เวลาใช้เสร็จแล้ว เราก็สามารถทิ้งผ้าแบบนี้ได้เลย อันนี้ใช้กับกระดาษเปียกนะ เราก็สามารถทิ้งผ้าได้เลย มือเราก็ไม่ต้องไปโดนผ้าเห็นไหมและอยากจะบอกว่ารุ่นนี้นะเขาสามารถใช้ได้กับผ้าเกือบทุกชนิด อย่างแรกจะเป็นผ้าที่เขาให้มาในชุด อันนี้ก็สามารถใช้ได้ ต่อมาก็จะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ ตัวอย่างผ้าแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีอยู่ทั่วๆไปภายในบ้านของเราเลย ตัวนี้จะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ยก็สามารถจับผ้าตัวนี้ได้ หรือจะเป็นผ้าใยไผ่ ตัวนี้ก็สามารถจับได้ หรือง่ายๆเลยนะจะใช้กับเสื้อผ้าที่เราไม่ใช้แล้วผ้าขี้ริ้วที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยก็ได้สบายๆเห็นไหมเช็ดพื้นเช็ดกระจกเนี่ยได้หมด ในหนึ่งชุดอ่ะเขาก็จะให้ที่แขวนติดผนังแบบนี้มาให้ด้วยนี่สามารถแขวนไม้ม็อบอันนี้กับผนังได้ แล้วก็จะมีผ้าดันฝุ่นมาให้ด้วย และรุ่นนี้นะเขาก็สามารถถอดเก็บได้ มีทั้งหมด 3 ชิ้นแบบนี้ แต่ส่วนตัวชอบใช้กับกระดาษเปียกมากที่สุด ใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งได้เลย วัสดุคุณภาพดีสมราคาไม่ก้องแก๊ง ราคาอันละแค่100 กว่าบาทแค่นั้นเอง ใครจะตามเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดร้านไว้ให้มุมซ้ายล่างนะครับ